สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูสรุปผลฟุตบอลคืนวันเสาร์ของ5ลีกใหญ่ในยุโรป เรามาเริ่มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเตะกัน4คู่ คู่ที่1นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะลิเวอร์พูล1-0 คู่ที่2แมนซิตี้ชนะไบรตัน3-1 คู่ที่3เอเวอร์ตันชนะคริสตัลพาเลซ3-0 คู่ที่4เชลซีเสมอแมนยู1-1 แล้วมาต่อที่บุนเดสลีกาเยอรมัน มีเตะกัน6คู่ คู่ที่1ฮอฟเฟนฮาวแพ้บาเยิร์นมิวนิก0-2 คู่ที่2ดอร์ทมุนด์ชนะสตุตการ์ด5-0 คู่ที่3ฮอลบวกเสมอไลป์ซิก3-3 คู่ที่4เลเวอร์คูเซนเสมอโวกบวก2-2 คู่ที่5ไฟบวกชนะเบรเมน2-0 คู่ที่6กลับบัตรแพ้แฟรงก์เฟิร์ต1-3 แล้วมาต่อที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีมีเตะกัน3คู่ คู่ที่1ชาเลนิชาน่าชนะสเปเชีย1-0 คู่ที่2เอซีมิลานชนะมอนซ่า4-1 คู่ที่3ฟิออแพ้อินเตอร์มิลาน3-4 แล้วมาต่อที่ลาลิกาสเปนมีเตะกัน4คู่ คู่ที่1ราโยบายากาโนชนะคาดิฟ5-1 คู่ที่2บายาโดลิดชนะโซเลดัด1-0 คู่ที่3บาเลนเซียแพ้มายองกา1-2 คู่ที่4เรอัลมาดริดชนะเซบีย่า3-1 แล้วมาต่อที่ลีกเอิงฝรั่งเศสมีเตะกัน2คู่ มองปริเยแพ้โอลิมปิกลียง1-2 คู่ที่2มักเซยแพ้ลอง0-1 และนี่ก็คือผลฟุตบอล5ลีกใหญ่ในยุโรปของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมากับผมจากช่องบ้าบอล สวัสดีครับ